เจมารีวิวขนมอะไรครับ
ขนมเที่ยวหาย
เซี่ยงไฮ้ อร่อยไหม ไหน โชว์ที่มันเป็นยังไง
อร่อยอร่อย
อร่อย รสชาติมันเป็นยังไงครับ
มันอยู่เข้าไปอ่ะ
อ๋อ มันหุบเข้าไปแล้ว อ่ะแม่เอาออกมาให้ โอ้เซี่ยงไฮ้ชิ้นใหญ่มาก โอ้โห แล้วเอ็นเจจะกินหมดเหรอมันใหญ่นะ
โอ้จะกิน
กินหมดนะสิ ตายแล้ว
น้อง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 ให้หมดหอยไปเลย
กินให้หมดห่อไปเลยเหรอ โอ้โห ซื้อได้ที่ไหนเซี่ยงไฮ้
เฮเอเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
ระวังนะครับระวัง
อ่ะ จบการรีวิวหรือยังครับ
ไม่จบครับ
ไม่จบเหรอ
จะจบแล้ว
อ่ะ อย่าลืมอะไร
ก็ติดตามให้น้องใจด้วยนะครับบ๊ายบาย
กดอะไรด้วย
กิ้ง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 
กิ้ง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 